อ้วน
เจ๊เอ้
มีอะไรจะถามก็ถามมา
ยเจ๊ อาว่ามาค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงตอบกระทู้ของอ้วน
อาว่ามาค่ะ
สนับสนุนโดยสนับสนุนโดย เอช ที ซี อ่ะว่ามา
อ่าโอเคครับว่ามา
ว่ามาดิอ่ะมีจะถามมา
อาว่ามาครับ
อ่ะทีนี้ก็ไม่ถามเห็นปะ
อาจะให้ผมถามใช่ไหม
ใช่มึงจะถามก็ถามสิ
ช่วงถามอะไรก็ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พิเศษมากสำหรับคนที่ไม่รู้จะตอบอะไรจะถามอะไรก็ถามเรื่องไร้สาระสาระไปนะคะ
เออ กูกูถามมึงอะถามถามตอบมึงอยู่อะ
ไม่ทราบว่าคุณใหม่เป็นเพศหญิงหรือเพศชายครับ ครับไหนถามว่าตอบได้ไหม
อ่ะตอบก็ได้ผมเป็นผู้ชายจบไหม
แล้วคุณใหม่
มึงเหมือนมึงเหมือนมึงเหมือนไม่รู้เลยอะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ
คุณใหม่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเหรอไม่บอกอายุเป็นเพียงตัวเลข
ก็แค่อยากทราบค่าเท่านั้นเองครับ
อายุเหรออายุร้อยแปดสิบ
อ่าดีๆครับ
ก็ร้อยแปดสิบไงทำไม
อายุสิบแปดนะฮะโอเคขอบคุณครับ
อ่ะมีอะไรจะถามไหม
ไม่ทราบว่าคุณรู้จักแจ็คกับโรสไหมครับแล้วตอนสุดท้ายใครตายครับ
แจ็คกับโรสใครตายสรุปคือโรสครับ อืมจบไหม ตอบแบบตอบแบบไม่รู้เรื่องด้วย อ่ะไง ตอนนี้ อยู่ช่วงถามเล่นนะเนี่ยมึงจะมีอะไรถามกูไหม
ลืมแล้วไปไปนอนไป เดี๋ยวต้องไปนอน
มึงเปิดเพลงบานาน่าหาหม้อมึงเหรอ
ไม่ได้เปิดเว้ย
แล้วใครเปิดวะ
เสียงโปรแกรมปิดเว้ย
อ๋อเหรอ
ทำไมนายนี่มันซุ่มซ่ามมันโง่งี่เง่าปาตังก้าบลิงกี้เนี่ย
อืม เป็นการ เป็นการทำให้รู้ว่าเด็กแม่งไม่เคารพเลย
เคารพสิผู้ใหญ่ใจดีก็ต้องเคารพ
อืม
ปกติแม่งด่าหน้าแหกไปนานแล้วนะ
อืมแล้วกูล่ะ
เคารพเคารพ
เหรอ
ใหม่นี่เคารพ
ลบมากเลยใช่ไหม
เคารพมาก เลย
มากเลยใช่ไหม
มากที่สุดเลย
ถ้าถ้าให้ดูคลิปจาก The Forest เมื่อ part ที่แล้ว part ที่ห้าเอ้ยที่สี่ ตอน part ที่สี่นี่มึงเหมือนมึงไม่เคารพกูเลย
เคารพใครมาใครบอกว่าเคารพ
นะ เหรอ
เจ๊ใหม่อยากได้เฟซไหม เอาไปถือเลย
อ้าว
แต่ห้ามแจกนะ
กูกลายเป็นเจ๊ไปแล้ว
พี่เป็นเจ๊ดีแล้วเจ๊นัดก็หมดหมด
โอ้ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มเท่าไหร่วะ
ใกล้จะอีก
สี่ทุ่มสี่สิบ จะสี่สิบใช่ไหม แล้วมึงยังไม่นอนอีกเหรออ้วนพรุ่งนี้มึงไปเรียนไม่ใช่เหรอ
ใช่ เพราะความอ้วนของพี่ยังไงล่ะ
ตอน เฮ้ย
เหมือนเจ๊ใหม่จะเหนื่อยนะ
ไม่เดือดหรอกกูรำคาญมึงอะ
เจ๊ใหม่ถามจริงอีฉันมีสรรพคุณอะไรดีๆมั้ง
ใคร
อีฉันเนี่ยแหละ
ทำไมสรรพคุณทำไม
อีฉันมีสรรพคุณอะไรมั้ง
สรรพคุณนะ อย่างเช่นอะไร
อย่างเช่น สามารถคุยกับตัวเองได้คนเดียว
ฮะ อะไรนะ
สามารถตบหัวพี่ได้
อ่ะนั้นมาตบหัวพี่ดิ
และก็สามารถด่าพี่ได้โดยที่ไม่กลัวความผิดด้วย
เพราะกูไม่ได้อยู่กับมึงไง
เดี๋ยวนะ
ความสามารถมึงใช่ไหม มันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกพี่จะบอกให้
มาว่ามาว่า
หนึ่งความสามารถมึงคือทำให้คนอื่นเขารำคาญ
โอ้โหมีความสามารถพิเศษนะ
สองความสามารถมึงคือมึงสามารถพูดเหมือนการ์ตูนตัวไหนก็ได้ที่ทำให้กูรำคาญ
<laughs> มาว่าต่อว่าต่อ
สาม มึงสามารถเป็นได้ทั้งเพศชายเพศหญิงเพราะผู้หญิงไม่มีผิด คือมึงเป็นเพศเหี้ยก็ได้
อื้อหือสุดยอดจริง
เพราะเพราะมึงเป็นเด็กอยู่ สี่ ความสามารถมึงคือเวลากูอัดเกมอยู่มันจะมีเสียงมอไซค์
ๆอ๋อ เอามันเกี่ยวอะไรกับหนูอะ
แล้วมันแล้วมันแล้วมันทำให้กูรำคาญแล้วกูไม่มีสมาธิ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูปะ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวอะ ทำให้กูรำคาญไง
ไม่ไอ้รถไอ้รถที่มันขี่ขึ้นมา
ใช่
มันไม่เกี่ยวกัน
มีอะไรจะถามพี่ไหม
พี่เป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็หล่อมาก
ผมมึงทำเหมือนเคยเห็นหน้ากู
แต่พี่นัทหล่อกว่าพี่นัทมีเหนียงด้วย
ครับ ครับ
ถ้าพี่มีเหนียงพี่จะหล่อมาก
น้ำตาจะไหล
พี่ต้องมีเหนียงนะเข้าใจไหม
อ้วนตอนนี้คือช่วงอะไร
ช่วงกำลังจะนอนแล้วฝันดีนะบ๊ายบาย
อืม แล้วตอนนี้ก็คือช่วงถามตอบอ้วนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถามตอบอ้วนต่อ อ้วนบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ โอเคบายจ้า
บ๊ายบายฝันดี
แงะแงะ
เจ๊ใหม่ค่ะ
เฮ้ย